สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับในหัวข้อ สถานที่ที่คุณอยู่นั้นส่งผลอย่างไรกับคุณ สถานที่ที่เราอยู่ราศีเมถุนครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของคุณนะ เรามาดูใบที่หนึ่ง ตัวคุณเป็นอย่างไร เรามาดูตัวคุณก่อนนะ สองไม้ ตัวคุณกำลังรอข่าวดี รอการติดต่อ ในเรื่องของแง่ข้อมูลข่าวสารนะกำลังรอบางสิ่งบางอย่างหรือรอคอยความสำเร็จนะครับสองไม้มีการขยับขยายในเรื่องของการทำงาน มีความสำเร็จแล้วกำลังขยับขยาย เคยทำสิ่งหนึ่งสำเร็จ และกำลังเริ่มทำอีกสิ่งหนึ่ง ถ้าเปรียบเสมือนเป็นร้านค้าก็คือมีสาขาสอง ใช่ไหมและบางคนบางท่าน ก็อาจจะได้ทำงานควบสองตำแหน่ง เป็นไปได้นะ เรามาดูกันตัวคุณเนี่ย บ่งบอกมาอย่างชัดเจนแล้วว่ามีความสำเร็จกำลังขยับขยายในเรื่องของการงานนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสถานที่ที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะพักอาศัยหรืออยู่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่สถานที่ที่คุณอยู่ประจำสถานที่นั้นเป็นอย่างไร สถานที่นั้นเป็นอย่างไรเรามาดูกัน เป็นสถานที่ที่มัน อยู่ใกล้น้ำหรือเปล่า เป็นลักษณะของสถานที่ที่อยู่ใกล้น้ำมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง สม่ำเสมอเปลี่ยนแปลงแบบไหนคนเข้าคนออก Temperance Temperance คืออะไร Temperance ในความหมาย ทำเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนแปลงเมื่อนั้น มันเป็นเจ้าของการเปลี่ยนแปลงทำนู่นทำนี่มันมีเรื่องของความยุ่งยุ่งเหยิงเหยิง มีอะไรต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างสถานที่เป็นยังไงล่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงบ่อยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงบ่อย มีคนเข้ามีคนออกพลุกพล่าน บางสถานที่อยู่ใกล้น้ำติดน้ำ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับ เป็นสถานที่ที่ทำนะสถานที่คุณอยู่ไปเกี่ยวข้องกับสระว่ายน้ำเป็นน้ำจำนวนมากๆผลิตน้ำดื่มผลิตน้ำแข็ง เป็นอุตสาหกรรมน้ำเป็นโรงงานผลิตน้ำก็ได้นะสถานที่คุณอยู่นะ หรือจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร สถานที่คุณ character ก็เป็นแบบนี้ มีคนเข้ามีคนออกต้องทำนู่นต้องทำนี่มีเรื่องวุ่นวายสับสนมีเรื่องของความอลหม่านมีเรื่องต้องเปลี่ยนอย่างงู้นเปลี่ยนอย่างนี้ย้ายตรงนั้นย้ายตรงนี้เป็นเรื่องของอาหารการกินเครื่องดื่มน้ำบรรจุภัณฑ์น้ำขวดหรือฟิตเนส ฟิตเนสการเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกาย บางคนบางท่านเป็นสถานบำบัด อย่างนี้ก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในสถานที่พวกนี้ มีพลังงานของแบบนี้อยู่ ส่งผลอย่างไรกับคุณ ดีหรือไม่ดี โอ้ได้เงินเยอะสถานที่ตรงนี้ส่งผลในเรื่องของเงินทอง แสดงว่าผมมองว่าราศีเมถุนเองสถานที่ที่คุณอยู่นั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้นหรือเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายหรือเกี่ยวข้องกับน้ำ เอาละเราเฉพาะเจาะจงเราตรงนี้ได้เรารู้ว่าคุณสมบัติของสถานที่นี้เป็นอย่างไรแล้วส่งผลดีต่อคุณนะ10เหรียญ ทำให้คุณมีเงินมีใช้มีเก็บ10เหรียญในความหมายคือให้ความสำคัญในเรื่องเงินเรื่องทอง แสดงว่าสถานที่ที่คุณอยู่ตรงนี้ ส่งผลถึงทรัพย์สินเงินทองที่ได้มา ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูต่อว่า คุณจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้มันดีขึ้น จะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมหรือทำอย่างไรให้มันดีขึ้นกว่านี้ไปอีก Lover ในความหมายเนี่ยคือ มันเป็นที่ที่มีความผูกพันทางใจ มีความรู้สึกเป็น feeling เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ถ้าคุณอยากจะปรับให้มันดี คุณต้องเน้นในเรื่องของ feeling อารมณ์ โรแมนติก นะ feeling อารมณ์โรแมนติกเลยนะ ผมมองดูแล้วน่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร หรือเป็นที่ที่สำหรับคนรักคู่รักมาออกกำลังกายหรือ มาช้อปปิ้ง หรือมาเดทมาทานข้าวร่วมกัน คู่รักมาทานข้าวมาทานอาหารได้ไหม สถานที่มันเป็นแบบนั้น เกี่ยวข้องกับคู่รักเกี่ยวข้องกับความรักมีความผูกพันทางใจ เนี่ยถ้าคุณเอา concept พวกนี้มาใช้นะกับสถานที่ของคุณนะ ยิ่งจะร่ำรวยเข้าไปกว่านี้อีกเลยนะราศีเมถุนนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า แนวโน้มทิศทางในอนาคตเป็นอย่างไรกับสถานที่ตรงนี้แนวโน้มทิศทางในอนาคตนะ เกี่ยวข้องกับการลงทุน การลงทุนเพิ่ม การคิดต่อยอด นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา concept ปรับปรุง concept ในเรื่องของความรักไปแล้วเนี่ย คุณก็จะดูต่อว่า7เหรียญ ทุ่มเทไปเท่าไหร่ มันก็จะได้มาเท่านั้นไง เพราะฉะนั้นตอนนี้แหละอยู่ที่ความพยายาม อยู่ที่ความตั้งใจ จะทำยังไงให้มันงอกเงยคิดหาวิธีหาแผน หาขบวนการ ทำทุกอย่างเพื่อให้สิ่งตอบแทนนั้นกลับคืนมาให้ได้มากที่สุด นะครับผมเพราะฉะนั้นราศีเมถุนช่วงนี้ก็มีโจทย์มีการบ้านนะในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของการทำมาหากิน ขยายสาขา ขยายพื้นที่ทำงานเพิ่ม กับสถานที่ที่อยู่เพราะว่าสถานที่ที่อยู่เนี่ย มันทำเงินให้กับคุณอยู่แล้วแน่นอนแต่ทีเนี้ย ถ้ามีเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็น concept นี้ มันจะทำให้สถานที่อย่างเงี้ยผลิตเงินให้กับคุณ มากขึ้น อย่างที่บอกไพ่ใบสุดท้าย7เหรียญ พยายามทำไปเท่าไหร่มันก็ได้มาเท่านั้น ยิ่งคุณพยายามมากลงทุนมากคุณก็ได้ผลตอบแทนกลับมามากด้วยเช่นกันแต่ถ้าคุณทำน้อย มันก็มาน้อยด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับขอให้มีความขยันอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอาจจะมีทางออก ที่มันจะเป็นไปได้ แทนที่จะคิด เกี่ยวกับความเหนื่อยล้าเรามาคิดต่อยอดทำยังไงให้มันดีขึ้นอย่างนั้นน่าจะเป็น ไฟที่จะกระตุ้นให้เรามีความอยากทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น จบแล้วนะครับกับชาวราศีเมถุนนะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังคิดที่จะขยับขยายในเรื่องของการงาน เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับคือผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ